สลามอะลัยกุมครับ คลิปนี้ผมพาทุกคนมากินร้านฮาลาลเปิดใหม่ในย่านราชพัฒนาร้านนี้เลย Ninety NINE คือร้านน่ะสวยมากเลยนะ แล้วเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้างไปตาม
ครับพอเข้ามาในร้านนะจะบอกว่าร้านนะเขาใช้แค่ตรงมันทำให้ร้านแบบดูโปร่งแล้วก็มีโต๊ะแบบหลายโต๊ะเลย สามารถมาเป็นแก๊งเพื่อนเป็นครอบครัวมานั่งกินข้าวนอกบ้านได้เลยนะ
นี่ครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตเขาเข้ามาดูในครัวนะครับ แล้วก็เมนูที่กำลังทำอยู่เลยนี่ เป็นสปาเกตตี้นะครับ ผัดพริกสดเนื้อออส น่ากินมาก ว้าว ซึ่งเนื้อของร้านเป็นเนื้อวากิวออสเตรเลียด้วย top เส้นสปาเกตตี้เขานะครับ อ๋อโรยชีสอีกนะ
นี่ครับได้แล้วเมนูสปาเกตตี้ผัดพริกสด top ด้วยเนื้อออสวากิวชิมละ body คือเข้มๆเลยแต่ว่านุ่มส่วนตัวซอสสปาเกตตี้เขาอะคือเผ็ดกำลังดีนะครับไม่ได้เผ็ดมากแล้วคือเขาผัดเข้าเส้นเลยอะอร่อยมาก ดูเนื้อดิ
ตัวได้เลยนะคะเราไว้ไป
แล้วก็เมนู appetizer อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นมันบดจะบอกว่ามันบดของที่ร้านอ่ะเขาเป็นซอสเกรวี่นะ สังเกตเนื้อมันบดเขาดิเนียนละเอียดเลยแล้วก็นุ่มด้วย นะครับแล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่ผมอยากลองเป็น chicken roulade แล้วก็ราดด้วยซอสเกรวี่ทรัฟเฟิลสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้คือเลยว่าเขาแต่งจานมาแบบสวยมากนี่เดี๋ยวผมราดซอสให้เขาเลยเป็นซอสเกรวี่ทรัฟเฟิลนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูคือข้างในอ่ะเขาจะเป็นเห็ดแชมปิญองด้วยนะครับซึ่งไก่เขาอ่ะเป็นซูวีนะ เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่ผมแบบแนะนำนะครับเอาจริงอ่ะเมนูของที่ร้านอ่ะหลากหลายมีทุกแนวเป็นฟิวชั่นเป็นอาหารไทยอาหารอิตาเลียนและเห็นมีเป็นเมนูแบบญี่ปุ่นด้วยนะแล้วก็เกาหลีก็มีเป็นแบบโรเซ่ต๊อกบกกี้ แล้วก็ใครที่มานะครับอยากลองกินเมนูแบบ healthy เมนูสลัดเขาก็มีอีกเพียบเลยนะไม่ว่าจะเป็นซีซ่าสลัดอกไก่สลัดนะครับอันนี้ผมลองเป็นยำสลัดทูน่า
ใช่ ได้ได้
เมนูเครื่องดื่มของเขานะครับมีหลากหลายมีชากาแฟโซดาคือโซดาเขาอะเริ่มต้นยี่สิบเก้าบาทคือถูกมากอันนี้ผมลองเป็นลิ้นจี่เลมอนโซดาแล้วคือเขาก็มีเนื้อลิ้นจี่ข้างบนมาด้วยนะครับนี่
ยังมีรถนะ มาตั้ง